ลานดีครับดึงแน่นมากครับเพราะว่า เสื้อลูกยังสวย คาบูโดนเปลี่ยนมาแน่นอนครับ อันนี้เป็นบิ๊กดินของมันไม่น่าจะใช่ มั่นใจครับว่าใส่คอยแล้วติดครับตัวนี้ แรงอัดสูง มากๆ เดี๋ยวลงราคาให้ ครับผมขอบคุณครับ มาดูกันครับ เดี๋ยวจะหาว่ามีแต่ของจีน หยุนเราก็หาได้อยู่ ตัวนี้มาคอยยังไม่เห็นนะ แคร้งมีรอยเจียนิดหน่อยแต่ รูน็อตยังอยู่
นี่มีรอยเสียดสีของถัง
สติกเกอร์ยังอยู่ครับ โดยรวมแล้วยังโอเค ตำหนิ10 กว่าเปอร์เซ็นต์ คาบูโดนเปลี่ยนนะเป็นบิ๊กดินมา เกลียวน็อตทุกจุดใช้ได้ปกติแคร้งไม่แตก สภาพดีมาก สึกไปหน่อยนึงครับจะเอียงแบบนี้นะ